สวัสดีท่านผู้ฟัง ล่าสุดเกิดเรื่องช็อกโลกเมื่อพันธมิตรที่กอดคอกันมาเป็น 10 ปี จู่ๆหันปากกระบอกปืนใส่กันเอง ซาอุดิอาระเบียตัดสินใจส่งเครื่องบินรบถล่มกองกำลังที่ UAE หนุนหลังจนเละกลางทะเลทราย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ยิงกันเล่น ๆ แต่มันคือสัญญาณหายนะที่อาจทำให้น้ำมันแพงหูฉี่ และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องสงครามเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ที่เพิ่งระเบิดขึ้นในเยเมนครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อน และมีเดิมพันเป็นบ่อน้ำมันมูลค่ามหาศาลครับ ก่อนจะไปถึงเสียงระเบิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมอยากชวนทุกคนถอยหลังมาดูภาพกว้างกันนิดหนึ่งครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองจินตนาการว่าประเทศเยเมน เหมือนบ้านเช่าหลังใหญ่ที่วุ่นวายมากๆ ทางทิศเหนือมีกลุ่มกบฏฮูตี้ที่อิหร่านหนุนหลังยึดครองอยู่ ซึ่งกลุ่มนี้แหละครับที่ชอบยิงจรวดใส่เรือสินค้าในทะเลแดง จนโลกปั่นป่วนกันไปหมด ส่วนทางทิศใต้มันควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่ของรัฐบาลเยเมนที่นานาชาติและซาอุดิอาระเบียให้การรับรองใช่ไหมครับ แต่ความจริงมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้น เพราะในทิศใต้เนี่ยมันมีรอยร้าวที่ลึกมาก มันมีกลุ่มที่เรียกว่า STC หรือสภาถ่ายทอนอำนาจแห่งภาคใต้ ซึ่งกลุ่มนี้แหละครับตัวดี เพราะเขาได้รับการสนับสนุนเงิน อาวุธ และการฝึกฝนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE เพื่อนรักของซาอุนั่นเอง เป้าหมายของ STC คือ เขาไม่ได้อยากรวมชาติครับ เขาอยากจะขอแยกประเทศ กลับไปเป็นเยเมนใต้เหมือนสมัยก่อนยุค 90 ไม่อยากอยู่รวมกับพวกทางเหนือแล้ว ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ซาอุต้องการให้เยเมนเป็นหนึ่งเดียว เพื่อความมั่นคงที่ชายแดนบ้านตัวเอง ไม่อยากให้มีรัฐเล็กรัฐน้อยที่ควบคุมยากมาอยู่ติดรั้วบ้าน แต่ UAE กลับมองคนละมุม UAE มองเกมธุรกิจครับ เขาคิดว่าถ้าแยกกันก็ดีนะ ฉันจะได้คุมท่าเรือทางใต้และเกาะโซโคตรา ที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการคุมเส้นทางเดินเรือโลกได้สะดวกสะดวก ความขัดแย้งของลูกพี่สองคนนี้แหละครับ ที่สั่งสมมานานจนกลายเป็นระเบิดเวลา และในที่สุดมันก็ระเบิดตูมตามขึ้นมา เหตุการณ์ล่าสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 2 มกราคม ปี 2026 ที่ผ่านมา ในจังหวัดฮาดารามุต ซึ่งต้องขีดเส้นใต้คำว่าฮาดารามุตหนาๆเลยนะครับ เพราะที่นี่คือจังหวัดที่ใหญ่ที่สุด และรวยทรัพยากรที่สุดของเยเมน มีทั้งบ่อน้ำมันและทางออกสู่ทะเล ใครคุมที่นี่ได้ก็เหมือนกำกระเป๋าตังของประเทศไว้ครึ่งใบ ข้อมูลล่าสุดยืนยันชัดเจนครับว่า เครื่องบินรบของกองกำลังพันธมิตรที่นำโดยซาอุดีอาระเบีย ได้ทิ้งระเบิดโจมตีใส่กองกำลัง STC ที่ UAE หนุนหลัง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ซึ่งภาพที่ออกมาคือความเสียหายยับเยิน คำถามคือทำไมซาอุถึงต้องทำรุนแรงขนาดนี้ ก็เพราะก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลเยเมนสายซาอุเขาจะมีการเคลื่อนย้ายกำลังพล เพื่อสับเปลี่ยนตำแหน่งตามปกติ เพื่อกระชับพื้นที่ความมั่นคง แต่ปรากฏว่าฝ่าย STC สาย UAE ดันไปเล่นแง่ ไปดักซุ่มโจมตีขบวนทหารครับ ทางรัฐมนตรีของเยเมนเขาออกมาแฉเลยว่า พวก STC เนี่ยแหกกฎก่อน มาตั้งด่านซุ่มยิงทหารรัฐบาล เหมือนโจรดักปล้นกลางทาง ซาอุในฐานะพี่ใหญ่ที่คุมเกมอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบนี้มันหยามกันเกินไป เลยจัดหนักด้วยการส่งเครื่องบินรบไปสั่งสอนทันที เพื่อบอกให้รู้ว่าใครคือเบอร์หนึ่งในพื้นที่นี้ ซึ่งข้อมูลนี้มาจากทางรอยเตอร์สได้ระบุว่าพื้นที่ฮาดารามุตนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาก เพราะมีบ่อน้ำมันและเส้นทางออกสู่ทะเล การที่ STC พยายามจะยึดพื้นที่นี้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มันไปกระตุกหนวดเสืออย่างซาอุเข้าเต็มๆครับ แล้วที่พีคไปกว่านั้น ทั้งกลุ่ม STC ไม่ได้แค่รบนะครับ เขาเล่นเกมการเมืองด้วย การที่นายไอดารุส อัลซูไบดี ผู้นำของ STC ประกาศแผนถ่ายโอนอำนาจ 2 ปี เพื่อเตรียมตัวประกาศเอกราชแยกประเทศอย่างเป็นทางการ มันเหมือนการประกาศสงครามเย็นกับซาอุไกลๆเลยนะครับ โอ้โห งานนี้ซาอุยอมไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าเยเมนแตกเป็นสิ่งเสี่ยง ชายแดนซาอุจะกลายเป็นรูรั่วให้ใครต่อใครเข้ามาวิ่งเล่นได้ทันที และที่สำคัญถ้าปล่อยให้ UAE มาคุมฮาดารามุตได้ ซาอุจะสูญเสียอิทธิพลในการเข้าถึงมหาสมุทรอินเดียผ่านทางเยเมนไปเลยครับ ทีนี้ลองขยับขยายภาพมาดูตัวละครระดับโลกกันบ้าง ตอนนี้ปี 2026 ประธานาธิบดีสหรัฐคือโดนัลด์ทรัมป์ เรารู้กันดีว่าทรัมป์มีนโยบาย America First และเกลียดสงครามที่ยืดเยื้อไร้สาระ ทรัมป์พยายามจะถอนตัวจากตะวันออกกลาง แล้วฝากงานให้ลูกน้องอย่างซาอุและ UAE ช่วยกันดูแลความเรียบร้อย แต่พอทรัมป์หันหลังปุ๊บสองคนนี้กลับมาตีกันเอง ทรัมป์คงนั่งไม่ติดครับ เพราะอะไร เพราะถ้าซาอุกับ UAE ตีกัน ความมั่นคงทางพลังงานจะสั่นคลอน ราคาน้ำมันอาจจะพุ่ง เพราะทรัมป์เกลียดมากถ้าราคาน้ำมันแพง เพราะมันจะทำให้เงินเฟ้อในอเมริกาแก้ไม่ได้ และคะแนนนิยมเขาจะตก ผมเชื่อว่าหลังไมค์ตอนนี้ทำเนียบขาวน่าจะสายไหมโทรหาทั้งริยาดและอาบูดาบีให้หยุดเดี๋ยวนี้ เพราะถ้ามัวแต่ตีกันเองศัตรูที่แท้จริงอย่างกลุ่มฮูตีที่อิหร่านหนุนหลัง จะเป็นฝ่ายที่นั่งหัวเราะชอบใจ และฉวยโอกาสนี้ขยายอำนาจเพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นจะเป็นฝันร้ายของสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกทันที แต่ดูเหมือนรอบนี้ซาอุจะเอาจริงครับ เพราะซาอุมองว่า UAE กำลังล้ำเส้นด้วยการยุยงให้เยเมนแตกแยก เพื่อผลประโยชน์ทางทะเลของตัวเอง โดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหม สรุปแล้วเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าคำว่าพันธมิตรในโลกการเมืองระหว่างประเทศ มันเปราะบางเหมือนแก้วครับ ต่อให้เป็นพี่น้องอาหรับเหมือนกัน รวยน้ำมันเหมือนกัน เกลียดอิหร่านเหมือนกัน แต่พอผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องดินแดนและอำนาจ ก็พร้อมจะเอาเครื่องบินรบไปบอมใส่กันได้ทันที สถานการณ์ในฮาดรามุตตอนนี้ ทางซาอุพยายามจะดึงทุกคนกลับมาที่โต๊ะเจรจาที่กรุงริยาดเพื่อเคลียร์ใจ แต่ฝ่าย STC ที่เพิ่งโดนถล่มไปหมาดๆ จะยอมคุยดีๆ หรือเปล่า หรือจะลุกลามกลายเป็นสงครามตัวแพรระหว่างซาอุกับ UAE เต็มรูปแบบ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ เพราะถ้ามันบานปลายมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของเยเมน แต่มันจะลามไปถึงความสัมพันธ์ในสภาความร่วมมืออ่าวอาหรับ หรือ GCC ทั้งหมด สรุปสั้นๆสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ ข้อ 1 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเครื่องบินรบซาอุโจมตีกองกำลัง STC ในจังหวัดฮาดรามุตเยเมน เพื่อตอบโต้การที่ STC พยายามขยายอำนาจ ข้อ 2 สาเหตุมาจาก STC ที่ UAE หนุน ไปดักซุ่มโจมตีทหารรัฐบาลที่ซาอุหนุน และพยายามยึดพื้นที่บ่อน้ำมันสำคัญ ข้อ 3 STC มีแผนการใหญ่คือจะแยกประเทศภายใน 2 ปี ซึ่งขัดกับนโยบายซาอุที่ต้องการเยเมนเดียว และข้อ 4 โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐกำลังเจอโจทย์ยาก เพราะลูกน้องตีกันเอง ซึ่งอาจกระทบราคาน้ำมัน และเปิดช่องให้ศัตรูอย่างอิหร่านแทรกแซงได้ง่ายขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย การเมืองก็เหมือนวงดนตรี ถ้ามีแต่คนแก่เล่น เพลงอาจไม่ทันสมัย สวัสดีครับ